เรียนผู้เข้าร่วมการแข่งขันและผู้ปกครองทุกท่าน
โอ้ขึ้นรถไปแล้วไปแล้วไปจันทบุรี บายบายเจอกันเจอกัน
เรียนผู้เข้าร่วมการแข่งขันและผู้ปกครอง
โอ้ยเกือบล้มไปหา
เรียนผู้เข้าร่วม
ไปแล้วไปแล้วไปจันทบุรีต่องานที่สอง ไม่ได้ตามไปนะครับงานที่สองเนี่ย งานเดียวพอแล้วไปตามแล้วงานที่สองไกลเลย โอ้เมื่อกี้เกือบล้มเลยโหเขามีทิศกันนะ มองไม่เห็นมวยหันเดินโอ้โหเกือบหงายหลังโอ้งานคางแตกแน่เลยอะ ห้องคงแตกเลยเมื่อกี้ถ้าล้มเมื่อกี้เพราะว่าถือ อยู่เดียวแล้วอยู่เดียวแล้วก็จะไปแล้ว26มาใหม่26วัดบางรักใหญ่อะ มาส่งถึงนี่เลยอ่ะ ยาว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  สวัสดีครับผม ไม่ไปเหรอฮะ โน ไปแล้วไปแล้วมาแล้วไปแล้วก็ต้องจบแค่นี้แหละครับผม ไปไหมเนี่ยไปไหมไปกันไหมเนี่ย ไปไหมฮะ ได้ไปไหม ออกมานี่งานเดียวอ๋อ นึกว่าตามกันไป นึกว่าตามไปจันทบุรี ไปจันทร์ไหมครับเนี่ยไปจันทร์ไหม
ไม่ไปค่ะไม่ได้
เหรอโอเค เอาแค่นี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับผมสวัสดีครับ
เรียนผู้เข้าร่วมการแข่งขันและผู้ปกครองทุกท่าน การที่ของผู้สูงอายุ